ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
แหมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกสัตว์ปีกนะครับ
แหมเกือบเละ
<laughs> ก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ 4-2 นะครับตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเกมแบบว่าโดนถล่มฝ่ายเดียวนะครับแต่ก็ยังมีฮึดกลับมาเล็กน้อยนะครับแต่สุดท้ายไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงเกมนี้แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับขอฝากลูกค้าที่น่ารักไว้สักหน่อยนะครับสำหรับ Air Carrier นะครับตอนนี้เขามีแคมเปญ แคเรียใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนนะครับเพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus BTU ใดก็ได้นะครับหรือว่า Air Carrier Copper 8 BTU ขนาดใดก็ได้นะครับซื้อติดตั้งและลงทะเบียนภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับก็รับเงินมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะครับใครที่สนใจนะผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับแล้วมาดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันก่อนแล้วกันนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์นะครับแนวรับก็มีล็อบโบคู่เซนเตอร์เป็นฟานไดจับคู่กับควอนซ่านะครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์แดนกลางเนี่ยเป็นอเล็กแมตอลิสเตอร์นะครับแล้วก็เอนโดแล้วก็ทางด้านของฮาวิเอเลียนนะครับส่วนแนวรุกก็หลุยดีอาร์ตนะครับโคดี้กักโปแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะฝั่งของผู้มาเยือนอย่างสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูเป็นวิคคาริโอนะครับแนวรับก็เป็นเปโรปอโลนะครับคู่เซนเตอร์เป็นโรเมโลกับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของเอเมอร์สันรอยัลนะครับส่วนแดนกลางนะวันนี้เป็นเบนทันกูอีบิซูมาปาปซาแนวรุกก็เป็นเบนเนนจอห์นสันนะครับซอนฮึงมินแล้วก็เดยันโคลูเชฟสกี้นะครับฝั่งลิเวอร์พูลก็ถือว่า
ตามคาด
ใช่โอเคแหละมีเอเลียตที่ตอนแรกพวกเราเดาว่าอาจจะเป็นทางด้านของโซโบแต่สุดท้ายก็เป็นเอเลียตซึ่งเกมนี้โอ้โหเล่นโคตรดีนะฮะส่วนฝั่งของสเปอร์เนี่ยวันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์อีกไหมกับการที่ drop เมดิสันแบบต่อเนื่อง
อันนี้เซอร์ไพรส์หนึ่งและเซอร์ไพรส์สองคือไม่เอาริชาลงอันนี้เซอร์ไพรส์กว่า
ใช่นะครับเพราะเกมที่แล้วเนี่ยพอมีลิชาเนี่ยตอนเจอกับเชลซีมันมีตัวเก็บบอลมันมีเป้าให้เปิดแต่เกมนี้ก็ดันเลือกที่จะพักลิชาแล้วก็ส่งตัวรุกที่เป็นกึ่งความเร็ว2คนอย่างซอนกับเบรนเดนจอห์นสันแล้วก็ปีกทักษะอย่างทางด้านของเดยันคูรูเชฟสกี้เข้าไปนะครับซึ่งมันมีปัญหาพอสมควรนะเพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเอาจริงๆตอนช่วงสัก5นาทีแรกเนี่ยโอ้สนุกนะวิ่ง press ใส่กันอย่างมันเลยคือต้องเรียกได้ว่าสลับกันไปสลับกันมาฝ่ายไหนได้ครองบอลอีกฝ่ายหนึ่งก็บี้ใส่พอสลับกันปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็บี้ใส่นะครับแต่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับที่มีโอกาสแบบเขาเรียกได้ว่าเป็นน้ำเป็นเนื้อก่อนนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามบีบให้สเปอร์จ่ายบอลพลาดพอพลาดเสร็จก็พยายามจะหาโอกาสเข้าทำคือบีบทั้งคู่แหละแต่คุณภาพในการ
มีใส่
pressing กับการมันค่อนข้างที่จะเหนือกว่าพอสมควรสำหรับลิเวอร์พูลในความคิดเห็นของผมนะส่วนแดนกลางของสเปอร์วันนี้คือเลือกที่จะเอาสายพละกำลังมาสู้กับทางด้านของลิเวอร์พูลก็จริงคือปาปซาบิซูมาเบนทันกูเนี่ยมันจะเป็นกึ่งแบบมิดฟิลด์ CM อ่ะตรงกลางซะเป็นเน้นพละกำลังเพื่อเอามาบดกับลิเวอร์พูลซึ่งผมว่ามันก็พอที่จะเห็นผลนะอย่างปาปซาช่วงแรกก็ตัดบอลทางลิเวอร์พูลได้ดีมากแต่สิ่งที่สเปอร์กับลิเวอร์พูลแตกต่างกันเลยก็คือลิเวอร์พูลอ่ะพอเขาใช้แดนกลางที่เป็น
เน้นวิ่ง
สไตล์ประมาณเนี้ยเขามีโมฮัมเหม็ดซาร่าที่เป็นปีกที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ รวมไปถึงแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างเทนและลอบโบที่สร้างสรรค์เกมได้ ส่วนสเปอร์เนี่ยปีกซ้ายเป็นเบรนแนนจอห์นสันที่ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ ส่วนคูลูเชฟสกี้เนี่ยก็ช้าเกินไป ส่วนแบ็กเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ เอเมอร์สันรอยัลไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาติอยู่แล้ว เกมรุกก็ไม่ได้เด่นอยู่แล้ว มีเพียงแค่เปโรปอโลคนเดียวเท่านั้น ซึ่งมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยบีบในการเล่นค่อนข้างที่จะง่าย อันเนี้ยคือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดชัดแบบพอสมควรเลยว่าทำไมเล่นคล้ายๆกันแต่ลิเวอร์พูลถึงแบบดูดีกว่ามากๆนะครับ ก่อนที่นาทีที่ 15 นะครับลิเวอร์พูลจะขึ้นนำก่อน 1-0 นะครับ จังหวะนี้เนี่ยต้องชมทางด้านของโคดี้กักโปนะครับที่ได้บอลบริเวณทางซ้ายนะครับ ก่อนที่จะตัดเข้ากลางแล้วก็ยกบอลข้ามแนวรับให้กับซาร่าสอดเข้าไปหม่งนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่ครั้งแรกในเกมนะ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ใช้วิธีการเจาะแบบนี้แหละขึ้นเกมทางซ้ายแล้วแบบโยกข้ามไปทางขวา เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยลิเวอร์พูลวันนี้มันหนักทางขวามากเวลาจะเข้าทำอ่ะ
โอ้โหเพราะว่าเจาะเอเมอร์สันรอยัลล้วนๆเลย
ใช่ คือ1แหละเอเมอร์สันรอยัลไม่ได้เป็นตัวผู้เล่นชุดจริงอยู่แล้ว 2ตำแหน่งที่เล่นก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดอยู่แล้วนะ มันก็เลยเป็นไปได้สูงอยู่แล้วแหละ ตามที่หลายๆคนคาดว่าลิเวอร์พูลก็มาเจาะทางนี้ แถมฝั่งขวาของลิเวอร์พูลก็ดันเป็นซาร่ากับเทนอีกอะ
เอาแล้วแถมมีเอเลียตช่วยเจาะอีก
ใช่ คือลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นขวารัวๆเลย โอเคแหละ ฝั่งของซ้ายเนี่ยมันก็จะมีดีอาร์ตมีอะไรบ้างหวือไปหวือมา แต่ก็ยังไม่ได้แบบเน้นเท่ากับฝั่งขวามากนะครับ แล้วก็ที่จริงก่อนหน้าที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นนำเนี่ยก็มีจังหวะที่สเปอร์พลาดแล้วก็ลิเวอร์พูลเกือบลงโทษได้นะแต่ว่าโรเมโรเนี่ยไปเซฟไว้บนเส้นเลย
อืม
อันนี้ก็รอดตัวแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ซึ่งพอลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าทางด้านของสเปอร์เองก็ไม่มีทางเลือกเหมือนเกมก่อนๆที่สเปอร์โดนมาเลยพอโดนขึ้นนำเร็วเนี่ยสเปอร์ก็ต้องเลือกที่จะเล่นเกมรุกมากขึ้น หลังก็ลอยมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ต้องเรียกได้ว่าเฉียดไป แล้วก็ต้องเรียกได้ว่ามีจังหวะที่โอ้โหเกือบเป็นดราม่าอีกนะ เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยไปเหยียบกักโปในกรอบเขตโทษ
อ่า
จังหวะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอเช็คแล้วเนี่ย กรรมการไม่ให้นะครับก็เลยกรรมการก็ปล่อยผ่านให้เล่นต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก่อนที่จะจบครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลมาได้ประตู
รอดไป
2-0 จากโรเบอร์สันนะครับจังหวะแรกเนี่ยคือโรโบได้บอลก่อนก่อนที่จะจ่ายให้กับซาร่าแล้วซาร่ายิงไปติดเซฟพอปัดเข้ามาเนี่ยมันดันมาเข้าทางโรโบอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ซ้ำเข้าไปไม่เหลือนะครับทำให้โอ้โหตอนแรกผมว่าถ้าครึ่งแรกจบ 1-0 เนี่ยเกมครึ่งหลังอาจจะแบบแก้กันมันอ่ะ
ได้ลุ้นได้ลุ้นอืม
ยังได้ลุ้นอ่ะพอ 2-0 เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าสเปอร์หนักเลยนะครับก่อนที่จะต้องรีบเข้าไปแก้เกมกันในช่วงครึ่งหลังแต่กลายเป็นว่าแก้เกมยังไงไม่รู้นะครับเริ่มเกมมาเพียงแค่แป๊บเดียวนาทีที่ 49 นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็น3-0นะครับก็เป็นจังหวะที่เอเมอร์สันรอยัลเนี่ยพลาดเต็มๆนะคือจังหวะแรกเนี่ยพยายามจะพิงบอลแย่งบอลกับซาร่าอยู่แล้วแล้วก็เหมือนจะได้บอลแล้วกำลังจะพลิกหนีซาร่าแต่คงไม่ได้มองว่าเอเลียตเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ฉกไปแล้วก็ไปเปิดบอลให้กับกักโปหม่งแบบโล่งๆเลยนะครับทำให้ ลิเวอร์พูลขึ้นนำทิ้งห่างเป็น3-0นะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมว่าเอเมอร์สันรอยัลมันไม่ค่อยละเอียดแล้วก็ช้าผมคิดว่ามันช้าไปหน่อยนะครับอาจจะคิดว่ามั่นใจว่าได้เหลี่ยมที่เหนือกว่าซาร่าแล้วจะพลิกไปเล่นต่อแต่ว่าไม่ได้ระวังตัวที่เข้ามาบีบอย่างเอเลียนนะครับอันนี้ก็ต้องชมว่าเอเลียนเนี่ยอ่านเกมแล้วก็มีความขยันเข้ามาช่วยตลอดนะครับแล้วก็
ฝืนไป
ก่อนที่ลิเวอร์พูลนะครับจะต้องใช้คำว่าฝังนะครับนาทีที่59เนี่ยเป็นทางด้านของเอเลียนเนี่ยที่ปั่นด้วยเท้าซ้ายแบบอย่างคมเลยนะความจริงเนี่ยตอนแรกอ่ะต้องชมเอเลียตเลยเพราะว่าตอนก่อนที่เขาจะยิงอ่ะเขาโดนแบบน่าจะเป็นฮันกูที่มาบีบให้เล่นยากที่สุดแหละบีบอ่ะแต่กลายเป็นว่าไอ้จังหวะที่ทางด้านของเอเลียตต้องเหมือนแบบรีบยิงเพื่อไม่ให้โดนบล็อกอ่ะกลายเป็นคมแบบลงล็อกพอดีอ่ะอันนี้ก็ต้องชมการวางเท้าของเอเลียตนะครับว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับหลังจากที่สเปอร์โดนหาเป็น
คมกริบเลยอ่ะ
4-0 เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเละแน่ๆนะครับแอนสปอเตโกคูก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 3 คนนะครับเจแมดิสันโอลิเวอร์สคิปแล้วก็ริชาลีสันนะครับลงมาในนาทีที่ 61 ก็เปลี่ยนเอาเดยันคูลูเชฟสกี้ออกเอาทางด้านของเบทันกูออกแล้วก็เอเมอร์สันรอยัลออกเลยนะคือโอลิเวอร์สคิปที่เล่นตอนกองกลางปกติเนี่ยลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเลยนะ
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะพอแมดดิสันลงมาผมจำได้ว่าเหมือนช่วงแรกๆของสเปอร์เนี่ยจนถึงครึ่งแรกจบครึ่งแรกเลยมั้งโอกาสยิงครั้งเดียวเองนะ
พอเจแมดิสันและริชาร์ลิสันลงมาเนี่ยโอกาสยิงมันก็มีเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหต้องใช้คำว่าชัดเจนอะ
ใช่
คือจังหวะที่พอเปลี่ยนลงมาแล้วขยับซอนฮึงมินไปเล่นด้านข้างริมเส้นด้านซ้ายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถกดดันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ดีกว่าตอนที่เอาเบรนแดนจอห์นสันไปยืนเลยนะ
โอ้โหจอห์นสันนี่คือวันนี้เหมือนเลี้ยงไม่ผ่านเลยปะ
ใช่น่าจะเลี้ยงไม่ผ่านเลยแต่พอเอาซอนไปยืนริมเส้นปุ๊บและเอาลิชามายืนหน้าเป้าเนี่ยเหมือนสเปอร์มีตัวค้ำมีเป้าหมายให้เปิดก็กลายเป็นว่าเกมของสเปอร์เริ่มดูดีขึ้นมันก็ต้องบวกกับลิเวอร์พูลเองเริ่มผ่อนเกมเริ่มเอาโจโกเมสลงเริ่มเอาสเตฟานบาเซติกลงพักทางด้านของแม็กอลิสเตอร์กับเอนโดไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีถอดล็อบโบออกมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าสเปอร์ก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆมันเลยทำให้สเปอร์เนี่ยดูดีขึ้นมานะครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาตีไข่แตกได้ในนาทีที่72นะครับจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องชมแหละครับว่าบอลที่ทะลุช่องไปหาเบรนแดนจอห์นสันทางขวาเนี่ยมันน้ำหนักพอดีมากก่อนที่ว่าจะปาดมาให้กับริชาร์ลิสันนะครับก็ริชาร์ลิสันยิงประตูตีไข่แตกเป็นการจุดประกายเล็กๆนาทีที่
ใช่
72 แต่กลายเป็นว่าประกายเล็กๆนั้นน่ะมันเกือบจะกระพือเพราะว่าในต่อมาเพียงแค่ไม่นานนะครับนาทีที่
อืม
77 สเปอร์ตามมาเป็น4-2 จากซอนฮึงมินนะครับก็เริ่มจากตั้งแต่สเปอร์เนี่ยยัดบอลเข้าไปให้กับริชาร์ลิสันได้พิงในกรอบเขตโทษนะครับก่อนที่จะพิงแล้วก็จ่ายให้กับซอนฮึงมินยิงนะครับกลายเป็นว่าพอมันนาทีที่ 77 แล้วแบบจาก 4-0 มาเป็น 4-2 เนี่ย
4-2 เนี่ยอ่ะภาพเริ่มมา
มันยังพอมีเวลาให้เหลือ ที่จะคือแบบลิเวอร์พูลก็ผ่อนลงไปแล้วด้วยการเปลี่ยนตัวด้วยการแบบผ่อนเกมลงไปอ่ะโมเมนตัมก็โยนมาฝั่งสเปอร์กับช่วงเวลาที่มันเหมือนกับสเปอร์ไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วนะครับแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็เหมือนแบบพอโดนลูก 2 ก็ดึงสติกลับมาสุดท้ายก็ประคองจนจบเกมได้นะครับซึ่งก่อนที่จะจบเกมเนี่ยก็มีอีกหนึ่งจังหวะเหมือนกันนะครับที่มีแอบเช็ค VAR เล็กน้อยนะครับคือจังหวะที่โจโกเมสเนี่ยไปยกเท้าสูงใส่เบรนแดนจอห์นสันนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกรรมการแล้วแต่ละคนนะเพราะว่ามันเป็นการตั้งใจหวดที่บอลน่ะสุดท้ายไม่ได้จุดโทษไปนะครับสุดท้ายจบเกมนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็เอาชนะไปได้4-2นะครับเป็นชัยชนะที่สำคัญของลิเวอร์พูลหลังจากที่ฟอร์มแกว่งไปก่อนหน้านี้นะครับดึงสติกลับมาได้ทันตามทฤษฎีต้องพูดก่อนตามทฤษฎียังมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงแชมป์ได้นะครับแต่ปฏิบัติเนี่ย
ยกเท้าสูง ยาก
ยากมากๆแล้วเพราะอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะขออีกสัก3แต้มเนี่ยคือลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถได้แชมป์แล้วนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์เองเนี่ยการที่พวกเขาแพ้ในเกมนี้ 1 พวกเขาแพ้4นัดติดซึ่งสถิติที่ไม่น่าพูดถึงเลยก็คือนี่เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปี
อืม
2004 นะครับที่สเปอร์เนี่ยแพ้มา4นัดติดเพราะว่าใน 2004 ตอนนั้นเนี่ยสเปอร์แพ้ไป6เกมติดแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่เคยแพ้4เกมติดมาก่อนเลยนะครับฟอร์มเนี่ยก็แย่แบบชัดเจนนะครับแล้วมาดูสถิติหลังเกมที่เป็นตัวเลขกันซะหน่อยนะครับเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับครองบอลไป 46% สเปอร์ 54% นะครับโอกาสยิงของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห25 ครั้งนะครับตรงกรอบ 13 ได้มา 4 ประตูก็ถือว่าพอสมเหตุสมผลนะ ก็ถือว่ายังดีที่ชั่วโมงนี้เนี่ยลิเวอร์พูลกลับมาคมอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหยิงยังไงก็ไม่ตรงกรอบนะครับสำหรับลิเวอร์พูลส่วนฝั่งของสเปอร์นะครับเกมนี้พวกเขามีโอกาสยิง 11 ครั้งนะครับตรงกรอบ 6 ได้มา 2 ประตูก็ถือว่าเอาจริงๆเนี่ยโอกาสมันน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับสเปอร์แต่ต้องชมแหละว่าลิเวอร์พูลตอนที่พวกเขาเล่นเกม pressing เนี่ยมันโอ้โหมันกดดันสเปอร์ทำให้สเปอร์เนี่ยจ่ายบอลเรียกได้ว่าสเปะสปะเลยอ่ะก็สุดท้ายนะครับก็เป็น 3 แต้มที่สำคัญและเรียกความมั่นใจให้กับลิเวอร์พูลไปได้นะครับแล้วก็สเปอร์คงจะมีโอกาสยากมากๆสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับต้องรอลุ้นให้ทางด้านของวิลล่าเขาสะดุดอย่างเดียวอะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับรวมไปถึงก็มีทางด้านของนิวคาสเซิลที่รอจ่อตูดอยู่ตอนนี้ห่างแค่4แต้มแล้วนะครับทางทฤษฎีเหลืออีก
ใช่
2-3 แมตช์เนี่ยมันก็ยังพอทันอยู่นะครับส่วนอีกทีมหนึ่งที่ต้องรออีกก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าถ้าหากเอาชนะคริสตัลพาเลซได้พวกเขาก็จะจ่อสเปอร์เพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันก็ขอฝากไว้สักหน่อยนะครับสำหรับแคมเปญแคเรียใจป๋าช่วยจ่ายดับร้อนนะครับเพียงซื้อ Air Carrier Inverter Plus หรือว่า Air Carrier Copper 8 นะครับขนาดใดก็ได้ซื้อติดตั้งและลงทะเบียนภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับก็รับเงินมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะครับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ที่ด้านล่าง description ให้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ